การฝึกอานาปานสติไม่ใช่ของยาก ถ้ามีความเพียรและรู้เคล็ดลับบางอย่าง และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ด้วยการศึกษาหรือค้นคว้าอานาปานสติอย่างถูกวิธี จะทำให้ได้พบกับสิ่งที่มีค่ามากกว่าทองคำ การเจริญอานาปานสติภาวนา ถ้ามุ่งหวังแต่จะจดจ้องทำจิตให้สงบระงับเป็นสมาธิอย่างเดียว ก็ไม่ต่างอะไรกับคนก้มหน้าก้มตาเดินทาง โดยไม่เหลียวมองอะไรเลย แทนที่จะทำให้เดินทางถึงที่หมายโดยเร็ว ก็อาจจะยิ่งทำให้ถึงที่หมายได้ช้าลง เพราะอุปสรรครอบข้างก็เป็นได้ หรือสมมุติง่ายๆว่า ในขณะที่เรากำลังพยายามตักอาหารใส่ปาก แต่มีคนสติไม่ดีคอยกลั่นแกล้ง เอามือปัดให้อาหารหก ในกรณีนี้เราควรจะทำอย่างไร ระหว่างมุ่งมั่นทานอาหารต่อไป โดยไม่ต้องสนใจคนสติไม่ดี กับจัดการไล่ตะเพิดคนนั้นไปเสียให้ไกล จะได้ไม่รบกวนการทานอาหารของเรา โดยอุปมานี้เชื่อว่าทุกคนจะต้องไล่ตะเพิดคนสติไม่ดีให้พ้นจากการรบกวนการรับประทานอาหารของเรา เพราะเสียเวลาไล่หน่อยเดียว แล้วมานั่งรับประทานอาหารต่อ ไม่นานก็อิ่ม แต่ถ้าเราเลือกรับประทานอาหาร โดยไม่สนใจคนคอยกลั่นแกล้ง แน่นอนว่าถึงจะรับประทานอาหารนานเป็นวันก็ไม่อิ่ม เพราะอาหารไม่ได้เข้าปากเลย การเจริญอานาปานสติภาวนา หรือสมถะบทอื่นก็เป็นฉันนั้น ข้อควรปฏิบัติในการเจริญอานาปานสติก็คือ อย่ามุ่งมั่นแต่จะทำจิตให้สงบเพียงอย่างเดียว โดยไม่สนใจอุปสรรคของสมาธิ หรือนิวรณ์ห้า อันอุปมาด้วยคนสติไม่ดีที่กล่าวถึง เพราะถ้าเป็นแบบนั้น แทนที่จะสงบอย่างใจปรารถนา อาจก่อให้เกิดความวุ่นวายภายใน จนเบื่อหน่าย หมดกำลังใจที่จะปฏิบัติต่อ เพราะยิ่งปฏิบัติก็ยิ่งฟุ้งซ่าน รำคาญอารมณ์หนักหนากว่าเดิมอีก ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่นักปฏิบัติจะต้องสำเนียก หรือรู้จักอุปสรรคทั้งห้า และวิธีการแก้ไขอุปสรรคนั้น 1. กามฉันทะ ความดำริถึงบุคคลอันตนหลงรักหลงใคร่ ซึ่งจะเร้าใจให้เกิดกามราคะ โดยอาศัยสัญญาความจำที่อยู่ในใจ หรือนึกถึงวัตถุแห่งกามทั้งห้าอัน ได้แก่รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส แม้อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ในกรณีนี้พระพุทธองค์สรุปไว้ว่า กามคุณทั้งห้ามีอยู่พร้อมแล้วในเพศตรงข้าม อันตนรักตนพอใจ โดยสรุปก็คือ การนึกถึงคนรักก็ดี นึกถึงบุคคล หรือสิ่งอันเร้าราคะให้กำเริบก็ดี นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่ากามฉันทะ 2. พยาบาท ความดำรินึกถึงบุคคลที่เกลียดชัง หรือเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกไม่ชอบใจ ทำให้ไฟโทสะลุกโชนเป็นความหงุดหงิดฉุนเฉียว 3. ถีนมิทะ ความง่วงความซึม อันมีสาเหตุมาจากทางกาย คือพักผ่อนน้อยบ้าง ทางจิตบ้าง หรือมาจากยาบ้าง 4. อุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านแส่สายไปในอารมณ์ต่างๆ ไม่รวมลงเป็นอันเดียว จนก่อให้เกิดความหงุดหงิดรำคาญใจ ในอารมณ์ที่คิดไม่หยุดนั้น 5. วิกิจฉา ความลังเลสงสัยในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่ผุดแทรกขึ้นในขณะปฏิบัติ แล้วดึงจิตให้ไหลไปในอารมณ์อื่น เพื่อความสัมฤทธิ์ผลในการปฏิบัติธรรม จึงต้องผสมผสานกันทั้งอานาปานสติ และการดูจิตควบคู่กัน หมายความว่าถ้ากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก และรู้สึกผ่อนคลาย สบาย และมีความสุข ก็ไม่ต้องดูความคิด หรือพิจารณาอะไรอื่นประกอบ เพียงประคองจิตให้รู้ อยู่แต่กับลมหายใจอย่างเดียวเท่านั้น แล้วจิตจะเริ่มสงบเป็นสมาธิ แนบแน่นระหว่างจิตกับลมหายใจเอง แต่ถ้าในการกำหนดรู้ลมหายใจนั้น แม้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่ก็ยังทำไม่ได้อีก เพราะมีอุปสรรคที่เป็นนิวรณ์ห้าคอยรบกวนจนเกินจะประคองสติให้อยู่กับลมหายใจได้ ในกรณีนี้จึงต้องเบนความสนใจจากลมหายใจมายังนิวรณ์ห้าแทน อันอุปมาด้วยการไล่ตะเพิดคนสติไม่ดีออกไปให้ห่างไกลฉะนั้น วิธีปฏิบัติก็คือ เมื่อเรารู้จักตัวรู้จักชื่อนิวรณ์ห้าดีแล้ว เมื่อนิวรณ์ตัวใดเกิดขึ้น ก็กำหนดรู้ชื่อนิวรณ์ตัวนั้น เช่นจิตนึกถึงคนหรือสิ่งเร้ากามราคะให้กำเริบ หรือคิดถึงรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสอันใด อันเป็นปฏิปักษ์ต่อความสงบ ก็ให้กำหนดรู้ว่า กามฉันทะได้เกิดขึ้นแก่เราแล้วหนอ เมื่อดำริถึงบุคคลหรือเรื่องราว อันเป็นเหตุเร้าใจให้โทสะกำเริบ ก็ให้กำหนดรู้ว่า พยาบาทได้เกิดขึ้นแก่เราแล้วหนอ นิวรณ์อื่นเกิดขึ้น ก็ให้กำหนดรู้อย่างเดียวกัน นิวรณ์ทั้งห้าก็ตัวเดียวกับราคะ โทสะ โมหะ กามฉันทะคือราคะ พยาบาทคือโทสะ ถีนมิทะ อุทธัจจะกุกุจจะ วิกิจฉาคือโมหะ และกิเลสราคะ โทสะ โมหะ ก็คือตัณหาสาม ราคะคือกามตัณหา โทสะคือวิภวตัณหา โมหะคือภวตัณหา และธรรมชาติของกิเลสตัณหาก็เป็นอย่างเดียวกัน คือกลัวเรารู้จักเขา เมื่อเรารู้จัก เขาก็จะเกิดความละอาย หลบหน้าหายไปทันที ด้วยการกำหนดรู้อย่างนี้ เมื่อนิวรณ์ห้าไม่รบกวนใจแล้ว เหมือนไล่ตะเพิดคนสติไม่ดีให้ออกไปไกลแล้ว เราก็กลับมารับประทานอาหารต่อ คือกลับมากำหนดรู้ลมหายใจอย่างสบายใจต่อไป เมื่อยามนั่งสมาธิ ถ้าสามารถรวมจิตกับอารมณ์ให้เป็นหนึ่งเดียวได้ นับเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้านั่งสมาธิแล้ว สามารถเห็นการเกิดดับของกิเลสตัณหา นับเป็นเรื่องของบุญวาสนาแล้ว เพราะได้พบของมีค่ายิ่งกว่าสมาธิอีก เหมือนตั้งใจหาเงิน แต่กลับได้พบทองคำฉะนั้น เหตุที่กล่าวอย่างนี้ก็เพราะว่า สมาธิที่เราเฝ้าภาคเพียรอยากได้กันนักหนา ยังไม่ถูกจัดเป็นองค์อริยสัจ1 ใน 4 ข้อโดยตรงเลย จัดเป็นเพียงไตรสิกขาเท่านั้น แต่ตัณหาสามถูกจัดเป็น1 ใน 4 ขององค์อริยสัจโดยตรงเลย แล้วอย่างนี้จะไม่บอกว่าการเห็นตัณหาสามมีค่ากว่าการทำจิตให้สงบเป็นสมาธิได้อย่างไร และอีกอย่างก็คือ เมื่อเห็นตัณหารู้จักตัณหาแล้ว จะรู้จักตลอดไปไม่มีวันลืม ส่วนสมาธิที่ทำได้ในอิริยาบถนั่งโดยมาก ส่วนใหญ่แล้วเมื่อเปลี่ยนอิริยาบถสมาธิที่ทำได้โดยยากจะเสื่อมไปโดยง่ายไม่มีเหลือ เรียกว่าทำได้ยากแต่เสื่อมง่าย เคล็ดลับสำคัญในการปฏิบัติธรรมที่จะต้องใส่ใจและให้ความสำคัญให้มาก ถ้าอยากมีความสุขและมีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม 1. สบาย การทำให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลาย เบาข้างนอกสบายข้างใน และมีความสุขอยู่เล็กๆ เหมือนยิ้มน้อยๆในดวงใจ ต้องมาก่อนสิ่งอื่นใดทั้งหมดในการเริ่มต้นลงมือปฏิบัติธรรม 2. สติ มีความเพียรพยายามเจริญสติด้วยความรู้สึกที่สบายและผ่อนคลาย จะเป็นภูมิต้านทานนิวรณ์ทั้งห้าได้เป็นอย่างดี ใจที่สบายจะทำให้นิวรณ์อ่อนล้า หมดเรี่ยวแรงจะมารบกวน 3. สม่ำเสมอ การเจริญสติต้องพยายามทำให้สม่ำเสมอตลอดวัน มิใช่ทำบ้างหยุดบ้าง ทำครึ่งชั่วโมง ปล่อยใจไป1 วัน ทำ3 วันหยุดทำไปเป็นปี อย่างนี้ย่อมหาความก้าวหน้าได้ยาก แต่ถ้าเจริญสติอย่างต่อเนื่องในทุกอิริยาบถตลอดวัน การมีสติต่อเนื่องจะช่วยให้เกิดความสุขภายในขึ้นมา และความสุขภายในที่เป็นกุศลจะเป็นปุ๋ยชั้นดีสำหรับบำรุงการปฏิบัติธรรมให้เจริญงอกงามอย่างรวดเร็ว 4. ให้หมั่นพิจารณาดูอยู่เสมอว่าเพราะอะไร บางครั้งจึงรู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมเป็นของทำได้ง่าย แต่บางครั้งก็ทำได้แสนยาก ด้วยการสอดส่องสังเกตจะทำให้เราพบข้อถูกต้องและผิดพลาด เมื่อพบแล้วก็จัดการส่งเสริมหรือแก้ไขให้ถูกต้องตามเหตุ ทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นเป็นลำดับเอง ปุจฉา อยากให้ช่วยสอนการดูลมหายใจเข้าออกนะคะ เพราะเวลาจดจ่ออยู่กับลมหายใจ ทำไมมันถึงสั้นและหายใจเบาด้วยคะ วิสัชนา ลมหายใจสั้นเบาไม่เป็นไร ถ้าการหายใจรู้สึกสบายก็ถือว่าถูกต้องแล้ว ไม่ต้องแก้ไขอะไร แต่ถ้าหายใจสั้นและเบา และรู้สึกอึดอัดนี่สิถือว่าผิด ต้องรีบแก้ไขแล้ว ผิดที่เราบังคับหรือไปกำหนด ให้ลมหายใจเข้าออก เราไม่ได้ไปตั้งสติกำหนดรู้การไหลเข้าออกของลมหายใจตามธรรมชาติที่เขาเคยเป็นมา วิธีวางใจก็คือ ดูหรือรู้การไหลเข้าออกของลมหายใจ เหมือนเรานั่งอยู่บนก้อนหิน มองดูการไหลเอื่อยๆของลำธารใสกลางป่า มองดูการไหลของสายน้ำอย่างเดียว โดยไม่ไปอะไรกับสายน้ำนั่นเลย การทำอานาปานสติ ก็วางใจและกำหนดรู้ลมหายใจ ด้วยความรู้สึกสบายๆแบบนั้นแหละ ส่วนคำบริกรรมพุทโธหรือคำภาวนาอื่นใด ถ้ารู้สึกว่าเป็นภาระของใจ ไม่ต้องใช้ก็ได้ ปุจฉา นั่งสมาธิช่วงนี้มันว่างและเบา แล้วจิตไม่อยู่กับฐานที่เรากำหนด แต่ไปอยู่กับความว่างอย่างเดียว คือพอนั่งมันว่างตลอดนะคะ ลองดึงมาอยู่กับลมก็ไม่อยู่ค่ะ ดีดไปอยู่กับความว่างอีก บางครั้งนั่งมีว่างแล้วตัวจะหาย ต้องทำไงต่อคะ วิสัชนา ก็อยู่กับความว่างนั่นแหละ จะถอยออกมาเอาสมาธิทำไม คอยดูมันว่างจริงไหม มันว่างไม่จริงหรอก เดี๋ยวก็ปรุง ถ้ามีสติอยู่กับความว่างได้ ก็แทบจะเป็นพระอรหันต์แล้ว ว่างแบบปุถุชนกับว่างแบบอริยะ ต่างกันเพียงแค่อัตตาอย่างเดียวเท่านั้น อริยะว่างแบบไม่มีอัตตา ส่วนปุถุชน แม้ว่างก็ยังมีอัตตาเข้าไปรู้ความว่างนั้นอยู่ คือว่างแบบยังมีผู้ว่างนั่นเอง ฉะนั้นก็ให้เฝ้าสังเกตดูสองอย่างนี้ให้ดีนะ เห็นแล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักการแล้วกัน 1. สังเกตดูว่าความคิดที่ผุดขึ้นมาเป็นครั้งคราว หรือนานๆครั้ง เป็นตัณหาตัวใด ถ้ากำหนดรู้แล้วดับก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าดับไม่ได้เพราะเป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องจัดต้องทำตามหน้าที่ ให้พลิกจากตัณหาเป็นปัญญา คือพิจารณาก่อนค่อยทำสิ่งนั้นๆ 2. คอยสังเกตดูความคิดหรือความรู้สึกว่าเป็นตัวตนโผล่มาตอนไหน โดยใช้สัญชาตญาณของปุถุชน ถ้าไม่ยึดรูปเป็นตัวตน ก็จะยึดจิตที่เป็นนามขันธ์สี่ คือเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือยึดทั้งหมดเป็นตัวตน เมื่อเห็นแล้วก็ละหรือเพิกถอนตามหลักการสามอย่างนี้ 1. ละด้วยสติ เป็นการละแบบครั้งคราว เปรียบเหมือนเราเป็นหนี้เขาอยู่ พอเจ้าหนี้มาทวงก็ขอผัดไปก่อน แต่การอาศัยสติแล้วละได้จะต้องมีสมาธิและปัญญาร่วมด้วย ลำพังเพียงสติใช้ละอะไรไม่ได้ ที่คนทำชั่วทั้งที่รู้ คิดเรื่องกิเลสทั้งที่รู้ ก็เพราะมีแต่สติ แต่ขาดสมาธิและปัญญา จิตเลยโง่และอ่อนแอทำอะไรไม่ได้ 2. ละด้วยสมาธิ เป็นการละแบบกดข่มเอาไว้ เปรียบเหมือนเราเป็นหนี้เขาอยู่ พอเจ้าหนี้มาทวงก็หลบหน้าไป ไม่ให้เจ้าหนี้หาเจอ แต่การจะเข้าสมาธิได้ก็ต้องอาศัยสติและปัญญาพอสมควร 3. ละด้วยปัญญา เป็นการละแบบถอนรากถอนโคน เปรียบเหมือนเราเป็นหนี้เขาอยู่ และอยากใช้หนี้ให้หมดโดยเร็ว ก็ไม่ต้องรอเจ้าหนี้มาทวงหรอก ขยันทำงานให้มาก อดออมให้มาก เมื่อมีเงินครบจำนวนแล้ว ก็รีบนำไปใช้หนี้คืนจนหมด ก็พ้นจากการเป็นลูกหนี้ ถ้าเป็นสมัยก่อน การเป็นหนี้หมายถึงการเป็นทาส แต่การจะอาศัยปัญญาและตัณหาอวิชชาได้ จะอาศัยปัญญาเพียงลำพังไม่ได้ ต้องอาศัยสติและสมาธิเข้าร่วมด้วยเป็นอย่างมาก ลำพังปัญญาก็ทำอะไรไม่ได้มากนัก ยังหมกจมอยู่กับกองกิเลสสลัดออกไม่ได้ ทั้งที่มีปัญญามองเห็นโทษชัดเจน เหมือนคนสูบบุหรี่ ทั้งที่อ่านคำเตือนบนซองแล้วนั่นแหละ